สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับ รายการที่ไม่เน้นหา ไม่เน้นเนื้อหา ไม่เน้นสาระ ไม่เน้นอะไรเลย วันนี้ก็ ตีเบอร์ครับ เสียงก็จะบูบี้หน่อย นิดนึง นะครับ ก็ กำลังตั้ง running อยู่นะครับ เขาเรียก numbering มั้ง เรียกอะไรไม่รู้ผมก็ไม่ค่อย สันทัดเรื่องชื่อ แต่เรียกแบบ ที่เข้าใจกันก็ตั้ง running นะครับ ตั้งบล็อก ตีเบอร์เอา วันนี้ก็ แล้วก็ลองดูเอานะครับ ว่า เป็นยังไงพอใช้ได้ไหมครับเพราะว่า ผมก็ ตั้งเอาทำเอานี่แหละครับ ไม่ได้ไปคิดอะไรเยอะ อย่างใครเขา อย่างบางคนโอ้โหมันต้อง เท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้น มันต้องแบบนั้นแบบนี้ ผมเอาตามใจผมนี่เลยครับ ซึ่งก็ ดูเอาแล้วกันนะครับ ตรงนี้วัดระยะครับ ให้มันได้ตรงกัน ให้มันได้เท่ากันนะครับ เวลา เราไป ลองมันจะได้ หาหาระยะง่ายครับ นี่ครับ วางไปทีละชิ้นสองชิ้น อ่า นี่ครับเมื่อก่อนก็ รู้สึกคิดหนักเหมือนกันนะ อะไรให้ตั้งบล็อก มันจะได้ไหมวะจะได้ยังไงวะอะไร ตอนนี้ไม่ไม่ได้คิดมากแล้ว วางให้ได้ระยะก็เอาเลยแหละเดี๋ยวนี้ นะครับวางทองเหลืองไปอีกชิ้นหนึ่ง ล็อกให้แน่นนะครับ ล็อกไม่แน่นเดี๋ยวก็จุยกระจาย เครื่องพังอีก อืม เดี๋ยวก็ ไปลองมาแล้วนะเดี๋ยวมาตั้งเลข ตั้งตัวเลขให้มันให้มันได้ให้มัน ลงสามตัวให้มันได้ให้มันตรงกันนะครับ นะฮะ ก็ นั่งเคลียร์ไว้นะฮะ ฮะเดี๋ยวก็ ลองเลย อันนี้ตรงนี้น้ำหนัก ไอ้นั่นลูกกาวครับ เมื่อกี้มันสูงไปเลยปรับให้มัน ต่ำมานิดนึงให้มันมาหารันนิ่งครับมันสูง เลขมันไม่ค่อยติด เลขมันติดไม่ดีอะ ด่างๆ ก็ปรับลงมานิดนึง ลงมาทีละนิดทีละนิดนะ ทีละขีดทีละขีด ใกล้ ให้มันได้เท่ากันนะฮะมันมันจะมีสี่ตัวตรงนั้น ข้างละสอง ให้มันได้เท่ากันทั้งหมดนะฮะไม่งั้นมันก็จะ มันก็จะดำดำด่างๆ นี่ฮะ อ่า ได้แล้วลองเลย อ่าเป็นไง ติดไหม ติดไหมล่ะ ติดสิ อ่านะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันนะครับ นี่ครับตัวเลขก็จะประมาณนี้ครับ ครับผม